สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนนะคะ ก็จะมาทำจิตอาสากัน นั่นคือการแจกทรายอะเบตใช่แล้วเราจะแจกทรายอะเบตนะคะ ในมหาวิทยาลัยของเรา แล้วก็รวมถึงเอาไปหย่อนในแหล่งน้ำแล้วก็แจกตามชุมชนด้านข้างบริเวณมอด้วยค่ะ
แล้วทรายอะเบตคืออะไรอ่ะพี่
เราไปดูกันเลย
ทรายอะเบตคืออะไรทรายอะเบตเป็นชื่อการค้าของผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยี่ห้อหนึ่ง ชื่อของมันจริงๆก็คือทรายกำจัดลูกน้ำครับ เป็นทรายที่ถูกเคลือบด้วยสารเคมีที่ชื่อเทมีฟอส ซึ่งเป็นสารเคมีในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทของลูกน้ำและพวกแมลง โดยมันจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์โคลินเอสเตอเรสทำให้ลูกน้ำตายในที่สุด ป้องกันไม่ให้เกิดลูกน้ำได้นานประมาณ 3 เดือน ใช้ได้ผลดีกับแหล่งน้ำนิ่ง แต่ไม่ต้องห่วงนะครับทรายอะเบตหรือว่าทรายเคลือบเทมิฟอสเนี่ยถือว่าปลอดภัยต่อคนและสัตว์มากๆครับถ้าใช้ในปริมาณที่กำหนด แต่ว่าตัวทรายอะเบตเองจะไม่สามารถกำจัดลูกน้ำที่โตเต็มวัยได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหากมีการระบาดของไข้เลือดออกแล้ว จะต้องฉีดพ่นสารเคมีอื่น เพื่อทำลายยุงลายร่วมด้วยนะครับ
ถุงละเท่าไหร่นะสี่ปะ กินแรงมากค่ะทุกคนถุงละสี่ค่ะ อันนี้เรามีอันนี้แหละใช่ปะ
ใช่เป็นรายละเอียด
ใช่เผื่อแบบคนแก่เด็กน้อยอยู่บ้านเนี่ย นี่
คิดว่าเป็นถุงห่อ
ใช่
ค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังจะแบ่งเป็น3ทีมเพื่อไปแจกทราย อะเบตกับคนในท้องที่แล้วก็หย่อนตามแหล่งน้ำนะคะไปกันเลย ตอนนี้กลุ่มเรานะคะ ก็กำลังจะเดินหาแหล่งน้ำที่มีน้ำขังนะคะ แล้วก็ เพื่อที่จะเอาทรายอะเบตของเรานี่เอาไปหย่อน
เห็นแหล่งน้ำขังเนาะมันก็จะมีพวกแบบ ลูกน้ำยุงลายอยู่เราก็จะใส่ทรายไปลงไป
สถานที่ต่อไปที่เราจะเอาทรายไปหย่อนนะคะ ก็คือ
ท่อน้ำ
ใช่ ตามท่อระบายน้ำอย่างนี้นะคะใส่เลย
เราจะเจอที่ท่อ
Wow.
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ ของกลุ่มเรา ต่อไปเราก็จะไปดูของกลุ่มอื่นกันนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่
ชุมชนหาดวอนเราจะมาแจกทรายอะเบตที่นี่กันนะคะ ไปดูกันเลย
กันยุงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับไปเลยรับไปเลยขอหน่อยขอหน่อย
นี่ไงขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นทรายอะเบตที่เอาไว้ฆ่าลูกน้ำอะค่ะ
มันเป็นยังไงถึงฆ่าลูกน้ำได้อะ
เพราะว่ามันเคลือบสารเกี่ยวกับเคมีไว้ที่ทรายอะค่ะ แล้วพอใส่ลงไปมันก็จะช่วยฆ่าลูกน้ำได้
ค่ะ แต่ว่าอย่าเอาไป ที่มันมีปลานะคะ
เลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าไม่มีปลาใส่ไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่คือใส่แล้วมันไม่ได้เป็นด่างเป็นกรดเป็นอะไร
ไม่เป็นค่ะ ปกติเป็นพยาบาล เพื่อนก็เป็นนายอำเภอมาแต่ตอนนี้ของเขาอะหมู่บ้านเขาอะไข้เลือดออกอันดับหนึ่งแล้วพอเข้าไปเนี่ยเขาเป็นพยาบาลมาก่อนเขาไปเป็นนายอำเภอเขาทำเนี่ยหายหมดเลย
ค่ะ
ทำธนาคารน้ำ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงคะพี่
ผลลงเม็ด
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 ผลลงเม็ด เขาเหมือนกับไม่
ที่ไล่ไว้ไล่ยุงค่ะ ใส่ถังละ1 ถุง ใช่แล้วก็ที่ที่มีแบบแหล่งน้ำหรือน้ำขังก็หยอดเข้าไปได้เลยค่ะ มันจะแบบไล่ยุงแล้วก็ป้องกันไข้เลือดออกนะคะ
ขอบคุณมากมากขอบคุณนะคะ
วันนี้เราก็แจกทรายอาเบตให้กับ คุณลุงป้าหมดแล้ว ไปเจอกันที่มอครับ